กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันอีกเช่นเคยนะครับผม โดยคลิปในวันนี้นั้นจะมาเล่น เควสโลกลับของเมืองนัทแลนด์ ก็คือ เควส ที่ชื่อว่าเรื่องราวของ Kuntur นะครับผม ถ้าเราเล่น เควส นี้เสร็จเนี่ยเราสามารถปลดล็อกเรื่องราวของ Kuntur ใน pocket หนังสือได้ด้วยนะครับ โดย เควส นี้ผมก็จะเป็นการแก้ puzzle จากภาพบนฝาผนัง ก็ถ้าใครอยากรู้ว่า เควส นี้เนี่ยเล่นตรงไหนแล้วก็แก้ puzzle ยังไงบ้างก็สามารถดูตามคลิปนี้กันได้เลยนะครับ ไปดูกันเลยดีกว่าครับ ไปครับ ก่อนจะไปดูคลิปกัน ผมต้องขอฝากร้าน Mello Topup ร้านเติมเกมคุณภาพ เติมถูก เติมไว ปลอดภัยแน่นอน มีเกมให้เลือกเติมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact Honkai Star Rail อาร์ โอ วี Valorant และเกมอื่นๆอีกมากมาย พร้อมโปรโมชั่นสุดคุ้มหลากหลายรูปแบบ สำหรับใครที่สนใจเนี่ย สามารถกดลิงก์ใต้ description หรือจะสแกน QR Code แอดไลน์บนหน้าจอไปก็ได้นะครับณจุดเริ่ม เควส ครับผม เควส นี้เนี่ยมันจะไม่ได้ขึ้นเป็น เควส นะครับผม แต่ว่าให้เราเนี่ยมาพ่นสีตามจิตรกรรมฝาผนังครับผม จะเป็นการแก้ puzzle บนจิตรกรรมฝาผนังไปเรื่อยๆนั่นเองครับ ก็ถ้าใครไม่รู้ว่าทาสียังไงก็ทาสีตามผมได้เลย
来ると思ってたぜ。
すぐ終わらせてあげる。
ตรงนี้นะครับผมให้เราเนี่ยทาสีหินต่างๆเนี่ยให้เหมือนกับรูปบนจิตรกรรมฝาผนังนะครับผมก็จะมีสีแดงสีฟ้าสีเขียวสีเหลืองครับผมโดยสีเขียวเนี่ยให้เราผสมสีระหว่างสีฟ้ากับสีเหลืองครับผมก็จะได้สีเขียวนั่นเองครับถ้าใครไม่รู้ก็สามารถดูตามคลิปกันได้เลยครับ เท่านี้ก็จะเป็นการเสร็จเควสแล้วก็ปลดล็อกเรื่องราวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปไกด์ประมาณแบบนี้ครับผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้ผมถึง ห้าพัน subscribe มาไปด้วย ฝากไปดูคลิปเควสอื่นๆใน playlist หรือว่าในช่องก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันครับผมบ๊ายบายครับ